ของแท้ ของแท้ของแท้
สอง สาม งัดขึ้นมาไปตัดเนี้ย โอ้ย ปวด
อืม
อืม ก่อนอันนี้เลยบอกเลย
อืม
สอง
ไม่ใช่คู่เลย อืม อืม
งัดกัน
แฝดพร้อมอ๋อมีแต่แฝด
อือ คุณน่ะ
พี่
มากนะ
พี่ก็แม่น
หัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ
มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง
พี่น้อง อยู่ในป่าคือเก่าค่ะพี่น้องเอ้ยมาหาเห็ดเผาะหนังเด้อค่ะพี่น้องพ่อแล้วนี่
ได้เลยไปกินแล้ว
พี่น้องเบิ่งแต่ผู้ยุพายะเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ปาดพี่น้อง
แม่นบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
อืม
เอาละเอาขึ้นมา
ไหนไหนดินแตกๆที่สาวจะเลี้ยงที่ เห็นก้อนหมู
อืม อืมดินแตกๆเด้อ ที่พี่น้อง
ป้าพี่น้อง สองไข่
ที่ก็แม่นเด้อ
รุ่นกันนะสาวเลี้ยงงัดพี่น้องเบิ้งนะ โอ้ยสามตัวนั้น
สี่
หาว
สี่ค่ะพี่น้องนี่อ่ะ มันมันมัน
นั่น
มันเดี๋ยวมันเนาะมันน้อย อืมมันแบบนี้พี่น้อง
โคตรเลยสาวจะเลี้ยง
อืม นี่น้อง โผล่ขึ้นมาเลย ไปขวดหม้อ นี่ล่ะ อืม นี่ดิ
อืม
มันหายแล้ว
อืม
นี่พี่น้อง นี่ตัวปุอยู่
อืม
นี่ มันบ่ เอา
แม่น
พี่นั่นเด้ ตัวเปาะอยู่
คนอันนี้อะไรบ่สาวจะเลี้ยง
ขวาน ขวานเลยเนี่ยพอโว้ย
ม้วนขอนเอ้า
นี่ดินี่ดินี่ดิ
สองตัวนั้นอืม
ทองใส่บ่มัน
อืม
นี่น้องสิ นี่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 มันขาวๆอยู่ เนี่ยนี่ดี
เพิ่นซ่อนสองตัวนั้น
ส่วน <laughs> ดันกันขึ้นมา
ดินแตกๆพี่น้อง
นี่ละ ของแท้ ของแท้ของแท้
สอง สาม งัดขึ้นมาไปตัดมันแล้ว โอ้ย
สามต่อจากว่าหันเลยอยู่ขึ้นมาจักหน่อยพี่น้อง ดินแตกแตก
มันผุขึ้น พูดเลยสามนี่นี่นี่เอานั่นนั่นนั่น
โอ้ยดิ
หนึ่ง สอง
อืม
รู้ยัง
เกี่ยวไปเกี่ยวละอากาศเล่าตัวเออ
โอ้ เขี่ย
เธอจะได้เก็บออก
ว่ามีหน่วยสองหน่วยมาสาม
อืมนี่แหละเลี้ยงกันอยู่น้องเบาตัวเนาะ
หอนหน้าเนี่ย
ก่อนอ่ะเนี่ย เนี่ย
อืม
โอ้ยน้อ
สอง
นั่น
เออ
เห็ดเห็ดหยังพี่น้องว่าล่ะ ปูน ควร
เห็ดใหญ่
พี่พี่ยัง ยังยังบ่หมดอีก
นี่ ควัดเบิ่งไหมบ่
นั่นดิ เห็นหยังบนนี่
โอ้สายเหลี่ยมตาดีมากพี่น้องมึง นี่เดี๋ยวเอาแล้วมาต้องเห็น
ฮะ
นี่ดิ
ยัง ยังเหลือ <laughs> นี
ขวดกัน่นะว่าเป็นเงา
เลี้ยงไม่เบาๆตุ่น
มาดูอะไร นี่นอนอีกพี่น้องผีเสื้อนี่สาวจะเนี่ย
เนี่ย
ถ้าที่เมียนอยู่
ดักเด้
ดักแด้ผีเสื้อบ่ สามารถไม่ต้องเป็นยุงกันหรอก
อืม อืม
เอาว่ากันไป มีไหม เหลืออีกไหม
ไม่รู้ นี่ดิ
หืมโอ้ย
จักมา
มาดูสองหน่วยนี่ จะมีเพื่อนไหม
เนี่ย ไม่รู้ว่าละบาดจุ
ไม่รู้นะ
<laughs> บ่แม่นขุดอยู่บัดนี้
โอ้มีสองหน่วย
มีสองหน่วย
นี่เบิ่งห้อยคนเชียร์มีไหมพี่น้อง มันเป็นของเราบ่
หน่วยเดียวได้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้ว ย้อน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 ว้า เอาเก็บเก็บเก็บ
วันนั้นวันขี่เก้าเขาหน่วยเดียว
นี่นี่นี่ อากลาก
หน่วยเดียวก็กุ้ม
เอานี่ นี่จักหน่วยมีสองเลยได้เห็น เห็นสอง อะไรไงครับ งัดหินงัดหิน
น่ากินเลย
มันเป็นเรื่องบริยานหินนี่เรางัดขึ้น ไม่มี
นี่
นี่
เนาะโอ้ย
สองสามโอ้ คนกันนะเนี่ย
อุ้ย มึงนี่ มึงนี่
สี่หาหมากเต็มกำเลยเนาะ
เต็มเต็มเต็ม
เต็มตาเลยบ่เท่าจะแล้ว
บนอยู่ไหมนึง
เฮ้ย
เฮ้ย
ขวดอีกขวดอีก
นั่น
อืม
นั่นนั่น
อืม
นั่น ต้นใหญ่
มันหยังล่ะพี่น้องนะ
ว้าวโถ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  ใหญ่ใหญ่บ่ปะ
เออ
พี่น้อง
ฟอนบ่นี่
ก่อนแล้ว
<laughs> ปวด อืม
สี่ห้าพี่น้อง ห้าไข่ มองเดียวเลย จุ่มก้ม
เจอสาม
โอ้โห โอ้ย หนึ่ง สองพี่น้อง ซ้ำนั่น
มีอีกไหม
เบิดแล้ว
อืมตีนจะแตก
แม่นบ่
อืม
นี่เฮ้ยนี่
อืม สวัสดีเอ้ย
เฮ้ย มันหน่วยสำนีพอดีเลยพี่น้อง
มีหยังเลยครับ
พอดีกิน หน่วยใหญ่โพดก็ได้พาเด้อพี่น้อง หมดแล้ว
ขวดเบิ่งกระดาษตาจุเลียม ที่ว่ามีหลายอยู่บ่หู
นี่อ่ะ พี่น้องไหลลงมาสิ
นี่
เฮ้ย เอาไปเห็น
พี่น้อง
ใบไม้บาง
พี่น้องเห็นแล้ว
มันไปจังไหนมาจังไหนล่ะ สอดหอด
เดี๋ยวเอา
นั่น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 
เดี๋ยว
ไว้ยังอ่ะ
เอาที่โปม เอานี่ อีก
เดี๋ยว
นี่ เนี่ย
หอดข่อยคิดเกินพี่น้อง
กองกองอะไร
น้ำปื้อปื้ออยู่เลย
มันโพดิน
จักหน่อยพี่น้อง สามหน่วย
ไหน อีกหนึ่ง
เกินมาหันดิเพราะฉะนั้นเก็บไปแล้ว
อ๋อ
นี่ ไปเดินทาง
ไหนเอาตรงนี้
เอาพี่ อีกมาตอน
ไหนอีกอ่ะที่เดินทางไกล
นี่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 
นี่ล่ะ
เนี่ย
มาแล้วนั่นแล้ว
มาแบบง่ายนะ กิ่งมาจะเสยนะพี่น้อง
นี่ดิตาแล้ว
มันหักมาหาเสยปั๊บนี่มันเป็นแบบไงเลย เนาะ วัดปวดอยู่ เอ้าพอต้นเราเห็นดิ
ไหน
นี่เมียตัวจับเห็นไหม
โอ้ ย
เนี่ยนั่นนั่นเปียวคุณก้อนเอาคุณก้อน
โอ้ยเห็นไหน เห็นไหม
โอ้ตาบดีซะ
โอ้แดดแดดแดด
นี่นี่
แดด
นี่
บังไม่ไหม
มาพี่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 นี่นี่
ไม่ใช่
นี่
นั่น
นี่ นั่น ไง ไงเห็นบ่
นั่นดิ
เห็นบ่
มาเป็นเห็นบ่
โอ้
นี่ สองสองสองมาเลยมาเลย
สามสี่
สามนะ
ห้านี่นี่เห็นไหม
อีกกัน
นี่นี่นี่เอาบ่แม่น
เงี้ยนี่สั่นเหรอ ตัวตะพี่น้องเบิ่ง
ไม่
เลี้ยงกันด้วยเว้ย เดือดเลี้ยวไม่ได้บังเลยพี่น้อง หมดก็หลายพอหมดคนนะ
อืม
อืมกองนี้ เท่าไหร่ นั่นน่ะดิ ตามเน้นวัดบ่เบิ่ง ตรงดอง
สิ
จากหน่วยพี่น้อง ตั้งตัวปัว สอง
พี่น้องเลี้ยงไป
เดียวไฟล่าง เลย
เลยจังได้เกียขึ้นมา
หนึ่ง เป็นไงบ้าง สอง
นี่เต็มเลย
จักหน่วยละสาวเป็นแดง เอ้ยสาม
สาม
อันเด็กหน่วยสี่หน่วยดำดำเห็นบ่
สี่หน่อย สี่หน่อยดำดำ
มาขาย อืม
ไหลมามันมา อุ้ย นี่นี่
หมดหรือยัง
พี่น้องเบิ่งคู่นี่
มันคูบ่
โอ้พี่
อ่าน
<laughs> ไม่ใช่คู่เลย
คู่สาม
คู่สาม เดี๋ยวแบบไหนมากวางกันยังไงบุ
เดี๋ยวสามแล้วไปอีก เมียนบ่ทาจะเล่นนี่
แม่ บ่แม่น
โมเมน เป็นขี้เก่าว่าเจ้าอีกแล้วพี่น้อง
เห็นอยู่
อืม
นี่
อืมทางนี้ อืม
ยังไง
เบิ่งกันนะทางนี้
เบิ่งดิ
อืม
สิบ่ได้ดูหมอเอา ดูหมอดูหมอนี่พี่น้อง เออ
อ่านั่นเป็นยังไง
สามมาบักเอฟ
บักมากมา มาพี่น้องจักหน่วย
ป้า
นับกระดาษตาไปเลย
แฝดพร้อมอ๋อมีแต่แฝด
อือหือ วันน่ะ
พี่
ลากนะ
พี่ก็แม่น
หัวหัว
แตกพี่พี่ยาออก
กองอืดลืดเลย กองอืดลืด
ของอื่นเลือด เท่านี้ใช่ไหม
นี่นี่ทางนี้ ผู้ใดมาเคลียร์ใบว่าต้นตัวนี้ นี่ดิ นี่พี่น้องน้ำพุนี่ถ้าลุ่นรถจักแมนบ่แมน
อืม
แต่ตาจะเลี้ยมคอยเอามากัน ตัวนี้ตาเลี้ยม ตัวตัว
ตัวมันแตกคือที่ซื้อกับตัวกันเบิ่ง เงียบมันออกมา ลูกไงเนี่ย
อืม นี่เด็กตาเลี้ยมดิน
แตก
ดินตุนตุน นี่นี่จ้ะ
ไหม ไม่มีไม่มี
ไปพี่น้องมาที่นี่ ตรงตัวเรื่องสาวจะแหลมสิพาพี่พาน้องกลับบ้านก่อน ได้เบิ่งผลงานส้มไก่ๆกันนะพี่น้อง
ได้แกงด้วยค่ะพี่
มื้อนี้ไปเก็บเครื่องตาครับผมเบิ่งพี่น้องสภาพไม้มื้อนี้
ได้หลายอยู่เด้
ก็เลยสิพากันกลับมุนคักมุนเนี่ยสาวจะแหลมเคลียร์ผู้เดียวได้นี่พี่น้อง <laughs> พรวนดินให้ ให้ต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ได้เอ้าจังไดต้นตะลุยกับสาวจันแหลมลาพี่ลาน้องไปก่อนละพี่น้องจังไดถาพ่อกันคลิปหน้านะคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไปพี่น้องดมอยู่ดมเลย